สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เพลินนิวส์ Express วันนี้ผมมีเรื่องร้อนๆมาบอกต่อกันอีกแล้ว ช่วงนี้ใครติดตามราคาทอง น่าจะเห็นแล้วว่ามันพุ่งแรงสุดๆ ถึงขั้นทะลุ 3,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์กันเลยทีเดียว ทองคำกำลังถูกพูดถึงว่า go to the moon กันจริง ๆ เพราะนอกจากความไม่แน่นอนเรื่องการเมืองในอเมริกาที่อาจมีshutdown แล้ว ยังมีแรงซื้อจากทั้งธนาคารกลางทั่วโลก และนักลงทุนผ่าน ETF เข้ามาเสริมทัพอีก งานนี้เลยทำให้ทองคำกลายเป็นพระเอกของตลาดการเงินแบบไม่มีใครกลบได้ แล้วก็เป็นจริงครับ ราคาทองคำทะลุ 3,800 ต่อออนซ์ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ทองคำรอบนี้ไม่ได้ขึ้นธรรมดานะครับ แต่มาแรงแบบ blistering rally หรือพุ่งแรงติดจรวดเลยทีเดียว สาเหตุหลักๆ ก็มาจากความกังวลเรื่องรัฐบาลสหรัฐอาจ shutdown ถ้าไม่สามารถหาข้อตกลงงบประมาณได้ ซึ่งทำให้นักลงทุนหันไปหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำ อีกด้านหนึ่ง ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนลง ส่งผลให้ราคาทองในสายตาของนักลงทุนต่างชาติ ยิ่งดูน่าสนใจขึ้นไปอีก ที่เด็ดคือแรงซื้อไม่ได้มาจากกลุ่มเดียว แต่มีทั้งธนาคารกลางที่ทยอยสะสมทองคำเพิ่มขึ้น เพื่อกระจายความเสี่ยงจากการถือเงินดอลลาร์ และยังมีนักลงทุนฝั่งตะวันตก ที่แห่เข้ากองทุน ETF ทองคำกันอย่างคึกคัก เดือนกันยายนเดือนเดียวก็เกือบ100ตันแล้วครับ พูดง่ายๆ คือ ทองคำตอนนี้มีแรงหนุนสองทาง ทั้งผู้เล่นรายใหญ่อย่างธนาคารกลาง และผู้เล่นตลาดการเงินอย่าง ETF นักลงทุนสถาบัน รวมถึงกองทุน hedge fund ที่ถือสถานะซื้อทองอยู่ระดับสูงเป็นประวัติการณ์ทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้ทองคำถูกขับเคลื่อนขึ้นแบบติดเทอร์โบ และแน่นอนว่าเริ่มมีFOMO หรือความกลัวพลาดโอกาส เข้ามานักลงทุนที่เคยรอดูอยู่ ก็โดดเข้าตลาดทองตามไปด้วย และถ้าใครสงสัยว่าแล้วทองคำขึ้นแรงแค่ไหนกันแน่คำตอบคือ ปีนี้ผลตอบแทนสะสม พุ่งไปแล้วกว่า 45%ครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการขึ้นที่สะท้อนความกังวลของทั้งโลกจริง ๆ เพราะ 1. ปัญหาหนี้รัฐบาลสหรัฐที่สูงเป็นประวัติการณ์ทำให้นักลงทุนไม่มั่นใจว่าอนาคตจะจัดการได้หรือไม่ 2. เรื่องเงินเฟ้อที่แม้ตัวเลขบางเดือนจะดูดีขึ้น แต่ความกลัวเงินเฟ้อสูงเรื้อรังมันยังอยู่ทำให้ทองคำยิ่งถูกมองเป็นที่พักเงิน และ 3. คือสถานะของดอลลาร์สหรัฐ ในฐานะสกุลเงินสำรองโลกที่เริ่มถูกตั้งคำถาม เมื่อก่อนดอลลาร์ถูกมองว่าแข็งแกร่งสุดๆ ใครๆก็ถือไว้ แต่ตอนนี้หลายประเทศ โดยเฉพาะธนาคารกลาง เริ่มหันมาสะสมทองเพิ่มขึ้น เพราะมองว่าทองเป็นตัวถ่วงดุลที่ไว้ใจได้มากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาคุณเห็นราคาทองพุ่งจนถึงระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นแค่การเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันสะท้อนความไม่มั่นใจในระบบการเงินโลก ที่ทำให้ทองคำกลับมามีบทบาทเด่นแบบเต็มตัว อีกปัจจัยที่ทำให้ราคาทองพุ่งแรงก็คือแรงซื้อจาก ETF กลับมาแล้วครับ นักลงทุนฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะกองทุน ETF ที่อิงราคาทองคำกำลังแห่กันเข้ามาซื้อทองแบบจัดหนักจัดเต็ม หลังจากหายไปช่วงหนึ่ง ตอนนี้กลับมาคึกคักสุดๆ แค่เดือนกันยายนเดือนเดียว ตัวเลขการไหลเข้าก็เกือบ100ตันแล้ว ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา และพอ ETF กลับมา มันก็เหมือนเติมเชื้อเพลิงกองใหญ่เข้าไปในตลาดทองคำทำให้ราคายิ่งเร่งขึ้นแรงกว่าเดิม ทีนี้ลองคิดภาพดูนะครับ ฝั่งหนึ่งมีธนาคารกลางทั่วโลกที่ทยอยสะสมทองคำไว้เป็นทุนสำรองมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อกระจายความเสี่ยงจากดอลลาร์ อีกฝั่งหนึ่งก็มีนักลงทุนสถาบันฝั่งตะวันตก ที่เข้ามาลงทุนผ่าน ETF อย่างต่อเนื่อง สองแรงนี้มาบวกกันเลย กลายเป็นแรงหนุนคู่หรือ Dual Aggressor Bids ตามที่นักวิเคราะห์พูดถึง คือมีทั้งธนาคารกลางบวก ETF ที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ 2 ตัว ช่วยผลักราคาทองขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าตลาดทองรอบนี้ไม่ได้พุ่งเพราะกระแสชั่วคราวแล้วครับ แต่กำลังถูกขับเคลื่อนโดยผู้เล่นรายใหญ่ที่ทั้งมั่นคงและทรงพลังจริง ๆ สิ่งที่ทำให้นักวิเคราะห์บอกว่ารอบนี้ทองไม่ธรรมดาก็คือ มันมีสองแรงหนุนใหญ่มาพร้อมกันครับหนึ่งคือ ธนาคารกลางที่ทั่วโลกเริ่มสะสมทองคำเพิ่มขึ้นแบบต่อเนื่อง เพื่อกระจายความเสี่ยงจากการถือเงินดอลลาร์มากเกินไป การสะสมทองของธนาคารกลางไม่ใช่เรื่องสั้นๆนะครับ แต่มันสะท้อนมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาวเลย ว่าทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยขั้นสุดท้าย อีกแรงหนึ่งคือ ETF หรือกองทุนทองคำที่นักลงทุนฝั่งตะวันตก แห่กันเข้าซื้อกลับมาอย่างร้อนแรง หลายกองทุนมีปริมาณถือครองทองคำใกล้กลับไปแตะระดับสูงสุดในยุคโควิดแล้วด้วยซ้ำสองแรงนี้พอมารวมกัน นักวิเคราะห์ก็เลยใช้คำว่า dual aggressor bids หรือ 2 แรงซื้อเชิงรุก เพราะมันไม่ใช่demand ธรรมดา แต่มาจากผู้เล่นที่ทั้งมีเงินก้อนใหญ่ และมีอิทธิพลต่อทิศทางตลาดโลก ลองคิดภาพง่ายๆครับ ถ้าแค่แรงซื้อจากนักลงทุนรายย่อย ทองอาจขึ้นขึ้นลงลงได้ แต่พอมีทั้งธนาคารกลาง plus ETF สถาบัน กดคันเร่งพร้อมกัน มันเลยเหมือนเครื่องยนต์ 2 ตัวที่ขับเคลื่อนราคาทองให้พุ่งทะยานขึ้นแบบไม่แผ่ว สารกว่า 73,000 ล้านดอลลาร์ และที่น่าสนใจก็คือ พวกเขาไม่ได้มีท่าทีจะลดการถือครองลงเลยนะครับ ตรงกันข้ามกลับยึดมั่นในสถานะนี้ เพราะเชื่อว่าภาพรวมเศรษฐกิจโลกยังเอื้อต่อการถือทองต่อไป ทั้งเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มปรับลดลง และเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูง พูดง่ายๆก็คือ นักลงทุนกลุ่มนี้มองว่าการลงทุนในทองตอนนี้ยังเป็นเกมที่คุ้มค่า และพวกเขาก็พร้อมจะนั่งถือทองยาวๆ แบบไม่รีบขายออกมา ทีนี้พอ hedge fund รายใหญ่เข้ามาถือทองเยอะขนาดนี้ มันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้นักลงทุนกลุ่มอื่น ๆ หันตามเข้ามา กลายเป็นแรงเสริมที่ทำให้ตลาดทองยิ่งคึกคักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นการที่ราคาทองพุ่งแรงรอบนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องความกลัวหรือกระแสสั้น ๆ แล้วครับ แต่เป็นการที่เงินก้อนใหญ่ระดับโลกกำลังไหลเข้าทองคำจริง ๆ
แล้วที่ขาดไม่ได้ในรอบนี้ก็คือ FOMO ครับ หรือที่เราเรียกว่า Fear of Missing Out ความกลัวพลาดโอกาส นักลงทุนที่ก่อนหน้านี้นั่งรอดูอยู่เฉยๆ ไม่กล้าเข้าตลาดทอง ตอนนี้เริ่มทนไม่ไหวแล้วครับ พอเห็นราคาทองวิ่งแรงต่อเนื่อง ก็รีบกระโดดเข้ามาซื้อกันแบบรัวๆ โดยเฉพาะในฝั่งของ ETF ขนาดใหญ่ และสภาพคล่องสูง ที่นักลงทุนสถาบันนิยมเลือก เพราะสามารถเข้าออกได้ง่าย และจัดการพอร์ตได้ไวทำให้กระแส FOMO ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก นักลงทุนหลายรายที่เคยตกรถในรอบก่อน ตอนนี้กลัวพลาดก็เลยแห่กันเข้ามาเพิ่มแรงซื้ออีกระลอก ซึ่งถ้ามองรวมๆ ตอนนี้ทองคำกำลังถูกขับเคลื่อนด้วยแรงหนุน 3 ชั้นใหญ่ ๆ เลยครับ 1. คือธนาคารกลาง 2. คือ ETF ที่ฟื้นแรงซื้อกลับมา และ 3. คือ FOMO ที่ดันนักลงทุนใหม่ๆ เข้ามาเติมเชื้อไฟไม่หยุด ทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำดูเหมือนติดจรวดขึ้นไปเรื่อยๆ แบบที่เราเห็นทะลุ $3,800 ต่อออนซ์ไปแล้วเรียบร้อย สุดท้ายนี้ครับ ใครที่ติดตามเพลินนิวส์ Express ถ้าชอบการเล่าเรื่องการเงินโลกแบบเข้าใจง่าย กดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวร้อนๆรอบหน้า วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ